งานนี้ตั้งชื่อว่าสภาวะไร้มนุษยภาพในสังคมไทยเนาะเหมือนกับฟันธงว่ามันไม่มีแน่ๆ ประมาณนี้นะคะไม่ต้องมาคือไม่ต้องมาเถียงมันไม่เพียงแน่นอนนะคะจริงๆเมื่อกี้ฟังอาจารย์ยุติก็อาจารย์ก็พูดไปเยอะกว่านั้นอีกเนาะเช่นว่าหรือมันอาจจะไม่เคยมีที่ไหนเลย <laughs> หรือเปล่านะคะแล้วก็ที่จริงเนี่ย ประเด็นที่อยากจะแลกเปลี่ยนกันแล้วกันจากที่จุดประกายจากหัวข้อนี้นะคะก็อาจจะมีสี่เรื่องเนาะก็อาจจะโยงเข้ามาเรื่อง ความเกี่ยวพันคือคำว่ามนุษย์ก่อนหนึ่งคำว่ามนุษยภาพสำหรับตัวเองเนี่ยเป็นคำที่เข้าใจยากนะคะ มันนามธรรมมากๆนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับคำว่าความเป็นมนุษย์มนุษยธรรมอะไรเงี้ยมันยังเข้าใจง่ายกว่าเนาะก็เลยไปไปลองลองอ่านเพิ่มเติมดูแล้วก็พอดีในบทนำก็มี ถึงบทความคุณกุหลาบสายประดิษฐ์ใช่ไหมคะก็เลยกลับไปอ่านตรงนั้นเหมือนกันนะคะแล้วก็ความรู้สึกแรกเลยหลังจากที่อ่านจบก็คือโอ้โหนี่มันชายแท้มากเลย <laughs> ที่ คอมเมนต์หนึ่งของอาจารย์ยุตินะคะ คำว่าลูกผู้ชายอะไรแบบนี้นะความจริงสัจจะอะไรเหล่านี้นะคะเออซึ่ง น่าจะคล้อยตามที่อาจารย์ยุติพูดว่าคนในศตวรรษนี้เนี่ยพอมาอ่านมันก็จะอย่างน้อยก็จะสะดุดนิดนึงนะคะว่าเอ๊ะคำเหล่านี้มันเกี่ยวข้องหรือมันยังสำคัญแค่ไหนในในยุคของเราอะไรต่างๆนะคะแต่ว่า ก็เลยจะจับตรงนี้แล้วกันว่าอย่างน้อยเนี่ยในความคิดของตัวเองคิดว่าคุณกุหลาบสายประดิษฐ์กับอาจารย์ธงชัยเนี่ยคิดว่าสิ่งที่เหมือนกันนะคะก็คือความกล้าหาญทางจริยธรรมในการ อย่างน้อยตั้งคำถามต่ออำนาจนะคะตั้งคำถามต่ออำนาจแล้วก็โดยเฉพาะในภาวะที่อำนาจเนี่ย แน่นอนไม่ใช่มันเราไม่ได้พูดอำนาจในแค่ทางการเมืองใช่ไหมคะมันมีเรื่องของอำนาจทางวัฒนธรรมอำนาจแม้แต่ในการกำหนดว่าอะไรคือความจริงนะคะหรือว่าขอบเขตของแม้แต่อาจจะกินไปถึงว่าเหตุผลเนี่ยหรือความเป็นเหตุผลแปลว่าอะไรนี่ก็จะอยู่ในแดนของอำนาจก็ได้นะคะทีนี้ก็เลยอยากจะมาแลกเปลี่ยนนะคะส่วนตัวก็เลยเตรียมมาประมาณสี่ประเด็นนะคะที่จะอยากจะโยงมาเรื่องของ เศรษฐกิจไทยด้วยนะคะประเด็นแรกก็คืออยากจะ เอ่อมองว่าที่จริงเนี่ยเราก็จะได้ยินจริงๆก็ต่อจากที่เมื่อกี้อาจารย์ยุติพูดมาหน่อยนึงว่าลักษณะพิเศษหรือสภาวะยกเว้นใช่ไหมคะของสังคมไทยเนี่ยซึ่งก็น่าสนใจเราก็จะได้ยินว่าความเป็นไทยนะคะแล้วก็จริงๆในโลกออนไลน์เนี่ย เหมือนกับมันก็จะเป็นอะไรที่อันนี้คนที่ชอบถกเถียงออนไลน์อย่างตัวเองก็จะรู้สึกเคืองเนาะเพราะว่าเวลาเถียงกับใครก็แล้วแต่แล้วเหมือนถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเขาจะเถียงไม่ได้แล้วเขาจะแบบเฮ้ยนี่มันแบบไทยๆ <laughs> อะไรแบบนี้คือกลายเป็นว่าพอพูดตรงนี้เราก็คือ จบนะอะไรประมาณนี้เนาะเราก็อยากจะแบบมันจะจบได้ยังไงล่ะก็คุยกันต่อสิอ่ะว่าคืออะไรแล้วมันดีกว่าที่เราพูดยังไงหรือมันไม่เหมือนกันยังไงนะคะแต่ว่ามันถูกใช้เป็นเป็นคล้ายๆกับวิธีการตัดจบบทสนทนานะคะความว่าความเป็นไทยเนี่ยนะคะแต่ทีนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยเศรษฐกิจไทยเราก็มีลักษณะที่พึ่งพาข้างนอกนะคะเราเป็นประเทศเปิดนะคะทุกวันนี้เราก็จะได้ยิน ตัวเลขอะไรต่างๆมากมายนะคะแล้วก็แต่ว่าไม่ว่า จะถกเถียงเรื่องอะไรกันเนี่ย เราต้องตั้งข้อสังเกตว่าสิ่งหนึ่งที่ก็คือเราต้องให้ความสำคัญตลอดเวลาก็คือเรื่องปัจจัยภายนอกใช่ไหมคะเพราะว่าเราพึ่งพาการส่งออกเราพึ่งพาการท่องเที่ยว เราพึ่งพาภาคบริการอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเรื่องที่ตอนนี้เราก็เลยรู้สึกไม่มั่นคงอย่างรุนแรงเพราะว่าเครื่องจักรที่เป็นกิจกรรมเหล่านี้เรื่องการส่งออก ตอนนี้ก็ถูกกระแทกด้วยสงครามภาษีเข้าไปอีกนะคะเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมันถูกเรียกว่ามันรวนไปหมดแล้วแล้วมันก็ตกต่ำลงนะคะทีนี้แต่ด้วยความที่เราเป็นเศรษฐกิจเปิดเนี่ยอย่างน้อยในเศรษฐกิจสมัยใหม่เนี่ยทำให้เราจำเป็นจะต้องอ้างอิง อ้างอิงหลักการสากลนะอ้างอิงชุด มาตรฐานสากลนะคะบางอย่างเพื่อที่เราบอกว่าเราก็จะได้มีที่ยืนบนเวทีโลกนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นประเทศ ที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะคะซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะก็เลยคิดว่านี้ก็เป็นอะไรที่ที่น่าสนใจดีคือลักษณะของ สภาวะยกเว้นเนี่ยที่จริงบางคนอาจจะไม่ได้มองเรื่องสภาวะยกเว้นหรือความเป็นไทยในมิติทางเศรษฐกิจแต่มันมีอยู่นะคะมันมันมีอยู่อย่างเช่นบางบริษัททำไมถึงได้สิทธิประโยชน์ได้ได้อภิสิทธิ์นะคะมากกว่าบริษัทอื่นๆนะคะโดยที่บางทีบางเรื่องรัฐก็ไม่เคยอธิบายด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นประเด็นที่ในแง่หนึ่งอะเวลาเราพูดกับภายนอกเราบอกว่าเรามีการอ้างอิงมาตรฐานต่างๆนะเรามีกติกาที่อ้างอิงสากลนะ แต่ว่าในอีกฝั่งหนึ่งพอมาพูดกับคนข้างในประเทศเนี่ยมันจะมีสภาวะยกเว้นหรือว่าระบอบแต่จะเรียกว่าเป็นทุนนิยมแบบบางคนก็ใช้คำว่าระบอบอุปถัมภ์อะไรแบบนี้นะคะตัวเองก็คิดว่าเออมันก็ประมาณนั้นแหละแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่แค่ ตัวกฎกติกาทางเศรษฐกิจแล้วมันเริ่มไปถึงระบบ ศาลนะคะก็เลยอันนี้อาจจะ ต้องรอนักกฎหมายมา ถกเถียงกันมากขึ้นเนาะว่าเราเกิดสิ่งที่เรียกว่าการยึดศาลแล้วไหมนะคะ judicial capture โดยกลุ่มผลประโยชน์นะคะอ่ะแต่ว่าก็เลยจะตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจไทยก็เป็นภาวะที่ลักลั่นประมาณหนึ่งนะคะ แล้วจริงๆการแต่ว่าอย่างไรก็ดีก็มองเป็นความหวังเหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะกลับมาในในช่วงสุดท้ายว่าการที่เรายังต้องขายตัวเองต่อชาวโลกนี่แหละการที่เรายังต้องอ้างอิงว่าเราคือหรือว่าพึ่งพาข้างนอกเนี่ยมันเป็นโอกาสของ มนุษยภาพหรือว่าประเด็นที่เราคุยกัน เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะถ้าเราเชื่อในเรื่องความสำคัญของ inclusive economy หรือเศรษฐกิจที่ฐานกว้างที่ทำให้คนจำนวนมากเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยเดี๋ยวจะพูดไว้ช่วงท้ายนะคะเพราะมันก็มี ท้าทายบางอย่างที่เป็นโอกาสนะคะแต่ว่าประเด็นแรกก็อยากจะพูดนิดนึงถึงความลักลั่นของของระบบเศรษฐกิจของเรานิดนึงนะคะประเด็นที่สองเนี่ยจริงๆก็อาจจะต่อเนื่องจากที่อาจารย์ยุติใช้คำว่าอำนาจนี่คืออำนาจในการกำหนดหรือสถาปนาความจริงใช่ไหมคะคืออำนาจเนี่ย อาจารย์ยุติก็เสนอว่าเราก็ต้องมี เราก็ต้องอย่าไปคล้ายๆกับว่าอย่าไปมองว่าอำนาจเป็น อาจจะไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องมองว่าอำนาจเป็นเรื่องที่ น่าขยะแขยงหรือว่าน่ารังเกียจหรืออะไรนะบางทีเราต้องไปมีอำนาจนั้นไหมคือถ้าเกิดว่าเขามี อำนาจที่สถาปนาความจริงบางอย่างอยู่เราก็ต้องช่วงชิงมาหรือว่าช่วงชิงความจริงนั้นขึ้นมานะคะทีนี้จะบอกว่าในตอนนี้สังคมไทยเราก็มีคิดว่ามันมีปัญหาอยู่เยอะเหมือนกันที่ทำให้การ ถกเถียงที่จะนำไปสู่การพัฒนาเนี่ยมันเกิดยากเพราะมันมีเรื่องของอำนาจที่ใช้ สถาปนาความจริงอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเลยเช่น ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งอันนี้วันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแล้วเนาะในประเทศนี้นะคะเชื่อว่า เราก็ยังคง ต้องถกเถียงกันอยู่ดีว่าเมื่อไหร่ที่มันร้ายแรงพอที่รัฐควรจะทำอะไร เพราะว่าอย่างเช่นรัฐเนี่ย อันนี้ฝั่งผู้มีอำนาจอันนี้ทางอำนาจทางการเมืองแล้วกันก็จะบอกว่า โอเคมันมีค่ามาตรฐานอยู่ นะคะแต่ว่าค่ามาตรฐานเนี่ยของเราก็ยังไม่เคย เท่ากับของสากลใช่ไหมของเรากับเทียบเทียบกับอย่างองค์การอนามัยโลกเนี่ยต่ำกว่ากันเอ่อเป็นสองเท่าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือว่าเรื่องอย่างล่าสุดเรื่องของเราเริ่มได้ยินเรื่องของเหมืองแร่เหมือง rare earth เหมืองทองนะคะในประเทศเพื่อนบ้านที่เริ่มส่งผลต่อ แม่น้ำนะคะเริ่มมีการปนเปื้อนในระดับที่อันตรายแล้วแล้วมันก็น่าจะลุกลามขึ้นเรื่อยๆถ้าไม่มีการแก้ปัญหาที่ต้นตอเนี่ย อันเนี้ยจะเห็นว่าการถกเถียงก็ต้องไปเริ่มจากว่าโอเคมันเกินค่ามาตรฐาน <laughs> แล้วไหมแล้วการเกินค่ามาตรฐานเนี่ย มันถึงจุดที่ใครต้องทำอะไรหรือมีหน้าที่ตรงไหนหรือยังนะคะนี่ก็ส่วนตัวก็มองว่า เรื่องพวกนี้ก็เป็นอำนาจที่จะสถาปนาความจริงอย่างหนึ่งอะนะคะแล้วมันก็ตั้งคำถามแบบ บ้านๆก็ได้เช่นทำไมปอดคนไทยถึง มัน คือมันเจ๋งกว่าหรือมันแข็งแรงกว่าคนอื่นเหรอทำไมเราค่ามาตรฐานเราถึงต่ำกว่าเขาอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ มันก็เป็นประเด็นเรื่องของคือคือบางทีเนี่ยเรื่อง การใช้ตัวเลขหรือการใช้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เนี่ย บางทีในโลกสมัยใหม่เราจะรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องมาเถียงกันคือหมายความว่ามันก็เป็น มันเป็นแฟกต์หรือมันเป็นข้อเท็จจริงนะคะแต่ว่า มันก็ไม่ใช่แค่นั้นนะมันก็มีเรื่องของบริบทเรื่องของอย่างเงี้ยความสามารถของอำนาจที่จะใช้มันในกรอบที่ ปิดกั้นการแก้ปัญหาก็ได้มันก็อยู่ที่ว่าเขาจะเอาไปใช้ยังไงนะคะตัวเลขมันอาจจะเป็นตัวเลขแต่ว่า ตัวเลขนั้นน่ะก็เอามาวางได้ว่าตรงนี้เท่านี้เรียกว่ามาตรฐานนะคะเท่านี้เกินเท่านั้นไม่เกินนะคะ ยังไม่นับว่าการวัดค่าเนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่อยู่ดีๆมันเกิดขึ้นเองนะคะในโลกยุค เอ ไอ เราอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยเรื่องพวกนี้ไม่ต้องเป็นมนุษย์แต่ว่ามันยกตัวอย่างฝุ่นเนี่ยเราจะรู้เลย พี เอ็ม สองจุดห้า วิธีการบางคนถ้าตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไม เอ่อเรารู้สึกว่าตัวเลขที่รัฐรายงานเนี่ยมันต่างกันเลยต่างมากเลยกับเครื่องที่อยู่หน้าบ้านเราเนี่ย ถ้าเราตามข่าวบางทีก็จะมีคนไปเจอว่าอ๋อไอ้ค่าเครื่อง ตรวจของรัฐเนี่ยมันไปวางอยู่หน้า <laughs> หน้าเอ่อหน้า ตู้ที่เขาไปฉีดหรือเอาเครื่องไปฉีดหน้าเครื่องวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ามันก็เลยลดลงได้ในวันนั้นๆใช่ไหมแต่ว่าพอตัวเลขนั้นมันถูกบันทึกมาเป็นสถิติแล้วมันก็เหมือนกับเสมือนหนึ่งว่ามันก็สถาปนาตัวเองเป็นข้อเท็จจริงนะคะผมคิดว่าเรื่องของ ความจริงเนี่ยมันเลยเป็นเรื่องที่ก็ก็ค่อนข้างจะจะจะคิดคล้ายๆแต่รู้สึกว่าคือมันไม่ใช่คือต่อให้มันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่ามัน เบี่ยงเบนไม่ได้หรือว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นเช่นตัวเลขเช่นข้อมูลต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีปัญหาในตัวมันเองนะคะทุกอย่างก็ต้องตั้ง คำถามอยู่ดีนะคะโดยเฉพาะว่าบริบทของการได้มาซึ่ง ความจริงนะคะและยังไม่นับว่าเป็นความจริงของใครบางทีก็อย่างในบทความของคุณกุหลาบสายประดิษฐ์เนี่ยก็มีข้อความหนึ่งบอกว่า แกเขียนว่าสิ่งที่ปรุงแต่งด้วยความหลอกลวงทั้งหมดเนี่ยยังเป็นภัยน้อยกว่าสิ่งที่ปรุงแต่งด้วยความหลอกลวงครึ่งหนึ่งความจริงอีกครึ่งหนึ่ง โหนี่ก็คือแบบฟังแล้วก็คือเออมันก็น่าจะจริงนะในแง่ที่ว่าอย่าง fake news ต่างๆที่ คือถ้ามันเป็น fake ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยเราก็จะรู้แหละว่ามันใช่แน่ๆแต่ว่าถ้ามันไม่ใช่ fake ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันมีการผสมผสานอะไรเงี้ยนะคะมันก็ยิ่งยากเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า เรื่องของการ ต้องตั้งคำถามเนี่ยมันเลย ทุกวันนี้มันเลยซับซ้อนมันไม่ใช่แค่ตั้งคำถามกับ อำนาจเท่านั้นแต่ตั้งคำถามกับตัวเลขกับสถิติกับที่มาที่ไปต่างๆด้วยนะคะก็ต้องถามว่าแล้วใครเป็นคนผลิต สิ่งที่อ้างว่าเป็นความจริงขึ้นมานะคะนี่ก็เป็นประเด็นอีกอันหนึ่ง ทีนี้อีกประเด็นประเด็นที่ เราแล้วก็จะบอกว่าไอ้การที่เรา ทีนี้ถ้าถามว่าปลายทางของการ สถาปนาความจริงหรือการครอบงำแบบนี้ มันเป็นอุปสรรคยังไงต่อการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะก็ต้องดูว่าจริงๆแล้วผลของมันเนี่ย มันนำไปสู่อะไรอย่างเช่นอะไรคือแรงจูงใจของการที่เราจะไม่มีค่ามาตรฐาน ที่เทียบเท่ามาตรฐานสากล ทำไมเราถึงไม่มี ค่ามาตรฐานที่เป็นสากลทั้งๆที่ประเทศเราก็บอกว่าเราพยายามทำตามสากล นักวิทยาศาสตร์ก็เรียกร้องเรื่องนี้มาเป็นปีๆแล้วหลายปีแล้วยังไม่ไม่ไม่เกิดขึ้น นะคะใครที่เป็น ผู้ที่จะเสียประโยชน์ถ้าเป็นสังคมไทยเนี่ยก็ต้องตั้งคำถามแล้วและใครที่จะเสียประโยชน์ถ้าเกิดเราขยับค่ามาตรฐานให้มัน เป็นสากลขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยเป็นยกตัวอย่างนะคะเพราะฉะนั้นก็คือมันก็เลยจะกลับไปเป็นประเด็นทางเศรษฐกิจเพราะว่าระบบเศรษฐกิจทุกวันนี้เนี่ยเนื่องด้วยความซับซ้อนของกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย กิจกรรม จำนวนมากนะคะโดยเฉพาะของกิจการขนาดใหญ่เนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันสร้างผลกระทบที่เรียกว่านักเศรษฐศาสตร์จะใช้คำว่าผลกระทบภายนอกนะคะ negative externalities ผลกระทบภายนอกเป็นได้ทั้งบวกและลบนะคะ ผลกระทบภายนอกเชิงลบก็คือเช่นถ้าเกิดเขา ปล่อยน้ำเสียนะคะโดยที่ไม่มีกฎหมายมาจัดการหรือว่าเขาลอยตัวได้เนี่ยมันก็จะทำให้คนป่วยนะคะ หรือว่าถ้าเขานำเข้าสัตว์ต่างถิ่นมาแล้วไม่ดูแลให้ดีสัตว์ต่างถิ่นหลุดออกไปตามแม่น้ำลำคลองนะคะไปทำร้าย ไปทำลายประมงพื้นบ้านอย่างยกตัวอย่างนะคะถ้าไม่มีกฎหมายจัดการหรือเขาไม่ต้องไม่ไม่ถูกใครบังคับให้รับ ให้ชดเชยความเสียหายเนี่ยเขาก็ไม่ต้องจ่ายเขาก็จะไม่มีแรงจูงใจใดๆที่จะทำให้ตัวให้ดีขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่าผลกระทบภายนอกมันไม่ใช่ สิ่งที่เขารับด้วยตัวเองอันนี้มันเลยเป็น ประเด็นที่ต้องใช้กลไกรัฐนะคะแล้วก็กลไกชุมชนต่างๆในการจัดการ ทีนี้มันก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมาเพราะว่าในสังคมสมัยใหม่เนี่ย ผลกระทบภายนอกเหล่านี้มีแต่จะรุนแรงมากขึ้นนะคะ เส้นทางการค้าที่มันมีลักษณะข้ามพรมแดนกันมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น พูดอีกอย่างก็คือเวลาเราจะมองว่า ถ้าเราอยากเห็นว่าอำนาจเนี่ย ถูกใช้ไปในทางที่เอื้อต่อมนุษยภาพเนาะหรือว่าเอื้อต่อ คนใหญ่แค่ไหนเนี่ยก็ดูว่าเราสามารถจะจัดการกับผลกระทบภายนอก ได้ไหมนะคะอันนี้คือผลพวงที่ ชัดมากๆของระบบเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งจะก็เท่าที่ตามดูก็ยังไม่ค่อยเห็นทิศทางในแง่บวกในสังคมไทยนะคะบางเรื่องที่ดูเหมือนจะมีความพยายามอ่ะอย่างเช่นหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องขยะพิษอย่างเงี้ยขยะอุตสาหกรรม มีการพยายามไป จัดการนะคะกับขยะพิษแต่สุดท้ายก็คือ มันก็ไม่ใช่เป็นการบังคับให้ผู้ก่อความเสียหายต้องจ่ายอยู่ดี นะคะเพราะบางทีเขาก็อาจจะลอยตัวไปแล้วเพราะว่ายอมล้มละลายหรือว่าไม่อยู่ในประเทศไทยหรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายก็ต้องกลายเป็นเอาเงินภาษีไปจ่ายยกตัวอย่างนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นการเอาคือสุดท้ายต่อให้มันมีความพยายามแก้ปัญหาในบางระดับมันคือเอาทรัพยากรสาธารณะ ไปแก้ปัญหาอยู่ดีมันไม่ใช่ผู้ที่สร้างความเสียหายนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นที่สองก็เลยจะอยากจะมองในมุมที่ว่าตัว อำนาจในการสถาปนาความจริงเนี่ยมัน มันเกี่ยวโยงนะคะน่าจะเกี่ยวโยงกับการที่เรายังไม่สามารถจะรับมือกับ ผลกระทบภายนอกต่างๆที่เกิดขึ้นได้จาก ที่เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจก็แล้วกันนะคะจากกิจการขนาดใหญ่แล้วก็ดังนั้นเนี่ย มันก็ พันไปกับประเด็นที่สามที่อยากจะแลกเปลี่ยนก็คือเรื่องของความเชื่อก็แล้วกันที่น่า คือความเชื่อของคนไม่แน่ใจว่าเป็นส่วนใหญ่หรือส่วนน้อยนะแต่เป็นคนจำนวนไม่น้อยในในสังคมนี้ที่ว่า เราเนี่ยมองเวลาเราบอกว่า ความเป็นมนุษย์หรือว่า humanist ความเป็นเหตุเป็นผลอะไรเงี้ยนะคะ บางคนน่ะก็จะมองเป็นเรื่องว่าก็ในเมื่อเราถ้าเราให้ความสำคัญกับ ความเป็นมนุษย์แล้วถ้าไล่ให้โอกาสใช่ไหมคะต่างๆให้ความเท่าเทียมไปเนี่ยคุณก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง <laughs> มันก็เป็นเรื่องหรือว่าเป็นลัทธิที่เรียกว่าจะเริ่มเรียกร้องความ รับผิดชอบส่วนตัวนะคะความรับผิดชอบส่วนตัวแล้วก็คือมันก็เป็น อันนี้ก็อาจจะโยงกับที่อาจารย์ยุติบอกว่าเป็นความคิดแบบตะวันตกก็ได้ก็คือพอเชื่อมากๆเรื่องปัจเจก เชื่อเรื่องปัจเจกก็คือเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพมี แน่นอนว่าต้องสามารถที่จะแสดงออก แล้วก็ต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมไม่ถูกเลือกปฏิบัติต่างๆเหล่านี้แต่ว่าในมุมหนึ่งก็คือ สามารถดึงไปว่าอ้าวก็ในเมื่อคุณมี เสรีภาพใช่ไหมคุณก็ต้องรับผิดชอบตัวของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณเนี่ยอันนี้เราก็จะเริ่มมีแนวโน้มแบบนี้ละในสังคมไทยนะคะเช่นว่า ถ้าเราจะเริ่มเห็นการถกเถียงเรื่องของ การรักษาพยาบาลนะคะเรื่องของระบบหลักประกันสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มมีเสียงบอกว่าเอ้ย คนไข้เนี่ยไม่ดูแลตัวเองนะคะคนไข้จะต้องดูแลตัวเองก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้บริการมันก็ต้องเริ่มมี เกณฑ์อะไรบางอย่างนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะซึ่งอันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดว่าดีหรือไม่ดีนะแค่บอกว่าเออมันก็เป็น แนวโน้มหนึ่งที่ที่เห็นนะคะแล้วก็คล้ายๆกันก็จะมีเรื่องเช่นบอกว่า เนี่ย ก็คือถ้าเกิดเราต้องรับผิดชอบตัวเราเอง เรื่องของ การกู้หนี้ยืมสินก็เหมือนกันนะคะพอดีตอนนี้มานั่งอยู่ในกรรมาธิการพยายามแก้กฎหมายล้มละลายนะคะเพื่อเปิดช่องให้คนธรรมดาสามารถมาฟื้นฟูหนี้สินได้เหมือนกับที่บริษัทมีสิทธิ์นะคะก็มีเสียง ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาก็จะมองว่าหนี้เนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบส่วนตัวก็คุณก็มีปัญหาหนี้เองคุณก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง นะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะนั้นก็คือว่าเพราะนั้นการที่เหมือนกับ มีความคิดแบบนี้ก่อนว่าก็มันไม่ใช่หน้าที่ของรัฐหรือคนอื่นที่จะที่จะช่วยคุณแก้ปัญหาอะไรประมาณนี้นะคะมันคิดว่าลักความคิดหรือว่าการถกเถียงลักษณะนี้น่าจะเห็นมากขึ้นในสังคมไทยนะคะเพราะว่าเรากำลังคือเศรษฐกิจเราเนี่ยก็เริ่มเป็นเศรษฐกิจที่มีความท้าทายในมุมของประชากรด้วยใช่ไหมคะเช่นสังคมสูงวัยเนี่ยตอนนี้คนเกินหนึ่งในห้าของเราเป็น ผู้ที่อายุมากกว่าหกสิบปีนะคะมันคิดว่าอีกหน่อยต้องมีมาแน่นอนเรื่องการถกเถียงว่า อ่ะจะเพิ่มอายุเกษียณไหม นะคะจะเพิ่มอายุเกษียณไหมนะคะเพื่อที่จะช่วย สร้างความยั่งยืนทางการเงินมากขึ้นให้กับระบบประกันสังคมต่างๆนะคะต้องเพิ่มอายุเกษียณไหมอายุเกษียณสมมุติถ้าต้องเพิ่มเพิ่มเท่าไหร่จะเหมาะสมอ่ะแล้วแน่นอนก็ต้องจริงๆในความเป็นจริงก็ต้องไปดูว่าแล้วมีงานที่ดีพอหรือว่าเหมาะสมกับผู้สูงวัยมากน้อยแค่ไหนในสังคมใช่ไหมคะแต่ว่าแน่นอนถ้าคนที่มองทุกอย่างเป็นเรื่องความรับผิดชอบส่วนบุคคลเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้จะสนใจด้วยซ้ำว่าจะต้องมีงานให้ผู้สูงวัยมากน้อยแค่ไหนเขาก็บอกว่า ก็ช่วยไม่ได้อะคุณก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี <laughs> เป็นหน้าที่ของคุณต้องดูแลตัวเองให้ดีพออายุมากขึ้นเราจะได้มีแรงทำงานอ่าต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็คิดว่ามันเป็นประเด็นเรื่องของ คือเวลาเราบอกว่ามนุษยนิยมมันบางทีดึงไปเป็น extreme ได้ไหมนะคะปัจเจกชนกลายเป็นแล้วก็แน่นอนว่าปัญหาอย่างหนึ่งก็คือพอทุกอย่างสมมุติว่าถ้าทุกอย่างกลายเป็นเรื่องของความรับผิดชอบส่วนตัวส่วนบุคคลหมดเลยเนี่ย ก็แน่นอนมันก็เป็น เหตุผลถัดมาก็คือว่าดังนั้นรัฐก็ไม่ต้องมีบทบาทอะไรมาก ใช่ไหมคะถ้าทุกอย่างเป็นเรื่องของ เรารับผิดชอบกันเองส่วนบุคคลรัฐก็ไม่ต้องมีบทบาทอะไรมากรัฐก็ต้องเล็กลงกว่านี้เยอะนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องอาจจะเป็นการถกเถียงทางความคิดที่อีกหน่อยก็อาจจะเกิดขึ้นนะคะประเด็นสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงเนาะก็คือเรื่องของ เดี๋ยวนะคะขอเรียบเรียง <laughs> ลืมอ๋อก็คือประเด็นประเด็นหนึ่งแต่อย่างไรก็ดีนะคะต่อให้เราจะ มีเรียกว่าความท้าทายหรือการถกเถียงทางความคิดหรืออะไรยังไงเนี่ยคิดว่า ถ้าดึงกลับมาเนี่ยส่วนตัวก็ยังเชื่อในเรื่องโอกาสนะคะของ ความคิดแบบในเชิงมนุษยนิยมในเชิงมนุษยภาพเพราะว่า ต้องยอมรับความจริงว่าตอนนี้เรามีปัญหาความ ไม่ยุติธรรมปัญหาที่ไม่ก็คืออันนี้อาจจะเอาแนวคิดที่ปรับมาใช้ของอาจารย์อามาตยเซนนะคะอาจารย์อามาตยเซนเนี่ยเป็นอาจารย์ที่ที่ที่รักมากแล้วก็ แกสอนเศรษฐศาสตร์จริงๆแกเป็นนักปรัชญาแหละนะอาจารย์อามาตยเซนเขียนหนังสือชื่อ The Ideas of Justice ซึ่งเป็นหนังสือหนามากเลยเราก็อ่านยากมากนะก็พยายามอ่านนานมากกว่าจะจบแล้วก็เข้าใจ แต่ว่าประเด็นหนึ่งอาจารย์พยายามถกเถียงก็คือว่าเวลาเราพูดถึงคำว่าความยุติธรรมเนี่ย มันเข้าใจยากเพราะว่าความยุติธรรมในอุดมคติแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันก็ได้ นะคะแต่ว่า ทำไม เราไม่ตั้งต้นจากว่าแทนที่จะมาคุยกันว่าความยุติธรรมแปลว่าอะไรหรือหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยตั้งต้นจากความไม่ยุติธรรมดีไหมความอยุติธรรม อันเนี้ยมันเห็นภาพตรงกันได้มากกว่า แล้วถ้าเราเริ่มตรงเนี้ย เราก็จะได้คุยเหมือนกับ คุยแบบเห็นตรงกันได้ง่ายขึ้นว่าแล้วถ้าเกิดเราค่อยๆลดความอยุติธรรมเนี่ยมันก็จะแปลว่าเราเข้าใกล้ความยุติธรรมโดยปริยายนะคะมันคิดว่าเรื่องของมนุษยภาพก็อาจจะเป็นอะไรแบบนี้ ก็ได้เนาะก็คือตอนนี้มันมีเหตุการณ์มีกรณีเยอะแยะไปหมดเลยที่แสดงให้เห็นว่า ผู้มีอำนาจเนี่ยไม่ได้สนใจความเป็นมนุษย์หรอกนะคะหรือว่าเขาอาจจะสนใจแต่ประโยชน์ของเขาเองในวงแคบๆจริงๆไม่ได้สนใจคนอื่นจริงๆนะตัวอย่างแต่ละวันก็มีมากมายก่ายกองในหน้าหนังสือพิมพ์ใช่ไหมคะ แล้วก็มีความพยายามคือแล้วทุกวันนี้เนี่ยคิดว่าก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ต้องรับผิดอะไรคือคือระบบมันไม่สามารถไปถึงเขาก็เลยมี ผู้มีอำนาจหลายคนก็มีความรู้สึกว่าจะพูดอะไรก็ได้อะพูดอะไรก็ไม่เป็นไรต่อให้มันเป็นการกระทำที่เห็นชัดว่า ไม่เห็นมีประโยชน์สาธารณะอยู่ในนั้นเลยอะไรเงี้ยนะคะอย่างเอาแค่ตัวอย่างสองตัวอย่างเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันเผื่อ จะจะเชื่อว่าคนในห้องนี้ก็ตามข่าวอยู่แล้วเนาะ แต่อย่างเอาแค่เมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานเออหรือวันก่อนเมื่อวานมีเรื่องปฏิทินประกันสังคมใช่ไหมคะ <laughs> ปฏิทินประกันสังคมซึ่งเอาจริงๆตัวเองก็ตามด้วยความแบบมันไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่คือหมายความว่ามันก็คงจะเป็นเรื่องตรงไปตรงมาว่าก็ให้โหวตน่ะ ใช่ไหมให้โหวตมันก็คือใครเสียงส่วนใหญ่ว่าเอาไม่เอาก็เอาตามนั้นแต่ปรากฏว่าท่านรมตก็บอกว่า อ่ะทำวิจารณ์พิจารณ์มานะคะหกสิบสองเปอร์เซ็นต์บอกไม่เอา อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์บอกเอาอยากได้แล้วแกก็เลยบอกว่า ดังนั้นเนี่ยแกก็เลยบอกว่าซึ่งเราก็จะคิดว่าก็คือก็จบแล้วนะเพราะว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์บอกไม่อยากได้ใช่ไหมแต่แกก็บอกว่าเนี่ยประชาธิปไตยอยู่ตรงไหนเอาเสียงส่วนใหญ่มาบังคับเสียงข้างน้อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือก็พูดได้นะคะหรือว่าล่าสุดก่อนมาเนี่ยก็เพิ่งอ่านข่าวมีเมื่อวานก็มีการอภิปรายงบประมาณ รมต.คมนาคมก็อันนี้ก็มีการถกเถียงกันเรื่องงบ งบการก่อสร้างซึ่งเราทุกคนก็รู้ว่านี่ก็คือแหล่งของคอร์รัปชันใหญ่หลวงมานาน แล้วก็พอถกเถียงกันไปมารมต.คมนาคมก็ชี้แจงด้วยกันบอกว่าเนี่ยให้กรมทางหลวงไปเอาตัวเลขมาดูแล้วนะ ผู้รับเหมาที่บอกเป็นชั้นพิเศษเนี่ยนะคะรวมกันไม่กี่สิบเจ้าเนี่ยรายได้ สองแสนล้านแต่กำไรนิดเดียวเองกำไรแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะเอาตรงไหนมาเป็นเงินทอน ซึ่งก็แบบเออก็พูดได้เนอะเพราะว่าเงินทอนมันไม่ใช่กำไรไง <laughs> เงินทอนมันอยู่ในค่าใช้จ่ายไงใช่ไหมก็มีอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ว่าส่วนตัวก็รู้สึกว่าบางทีมันไม่ใช่เรื่องที่เขา ไม่ได้คิดคือมันไม่ใช่ว่าท่านเหล่านี้นะคือไม่ได้เป็นเรื่องที่ว่าไม่มีสติปัญญาหรอกแต่ว่าเป็นประเด็นที่ว่า มาถึงจุดที่เขาไม่ต้องคิดเยอะแล้วอะว่าเขาจะตอบยังไง เนาะดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเนี่ยคิดว่าเรื่องของยิ่งเราปล่อยให้ไม่มีความรับผิดใดๆทั้งสิ้นกับกับการกระทำที่ มีคำถามอะว่าเป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะตรงไหนเนี่ยยิ่งเราปล่อยให้ความลอยนวลรับผิดมัน มันรุนแรงมันซึมมากขึ้นเนี่ยเขาก็เราก็จะยิ่งเห็นอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าในจะจบด้วยโอกาสแล้วกันนะคะจะกลับไปที่ตอนแรกว่า อย่างไรก็ดีเศรษฐกิจเราเป็นเศรษฐกิจที่ ยังไงก็ต้องอ้างอิงชาวโลกอ้างอิงสากลนะคะ มันก็เลยเป็นโอกาสเช่นล่าสุดเนี่ยประเทศไทยก็บอกว่าเราจะเข้าเป็นสมาชิก โอ อี ซี ดี ใช่ไหมคะ ซึ่งรัฐบาลก็พูดในมุมของโอกาสทางการค้าเนาะขายของได้มากขึ้นแต่ว่าที่จริงเนี่ย โอ อี ซี ดี ก็เป็นชมรมอ่ะเป็นชมรมประเทศที่เขาก็มีกฎกติกามารยาทนะคะแล้วก็ กฎกติกาในนั้นบางส่วนมันก็เป็นเรื่องที่เรียกร้องความรับผิดชอบมากขึ้นของบริษัทขนาดใหญ่นะคะของบริษัทข้ามชาติ มีมาตรฐานหลายตัวในนั้นที่เรียกร้องให้บริษัทขนาดใหญ่เนี่ยต้องปฏิบัติตามหลักสิทธิมนุษยชน มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ส่วนตัวก็คิดว่าเรื่องพวกนี้ก็มองเป็นโอกาสก็ได้นะคะคือบางทีเราอาจจะไม่สามารถที่จะ เรียกว่า ท้าทายหรือว่าต่อให้เราพูดให้ชัดแค่ไหนก็ตามว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมันไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะมันอาจจะไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงแต่ว่าในเมื่อการเข้าเป็นสมาชิกชมรมระดับโลกอะไรต่างๆมันยังต้องมี ความจำเป็นที่ต้องอ้างอิงมาตรฐานสากลอยู่บ้างนะคะก็อาจจะ มองเป็นโอกาสก็ได้ว่าจะขับเคลื่อน เพราะว่าหลักสากลที่เรายึดโยงได้เนี่ยมันคือมนุษยภาพมันคือหลักสิทธิมนุษยชนต่างๆนั่นแหละนะคะเพราะว่ามันเป็นอย่างน้อยเป็นสิ่งเดียวที่ยึดโยงประเทศที่มีความแตกต่างหลากหลายให้มาพูดภาษาเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะมีอุปสรรคหรือมันจะมีความเอ่อเรียกว่าอะไรมันมีช่องว่างช่องโหว่อะไรยังไงก็คิดว่ามันก็ยังเป็นโอกาสสำหรับเราได้อยู่ดีในแง่นี้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือเอ่อก็อยากเห็นใครที่นั่งในห้องนี้หรือฟังอยู่ทางบ้านก็คือในฐานะที่ทำวิจัยเกี่ยวกับประเด็นธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนนะคะก็คิดว่าเป็นสาขาที่ มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วนะคะแล้วก็น่าจะขับเคลื่อนอะไรได้ได้อีกค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะก็อยากจะปิดท้ายด้วยความหวังประมาณนึงขอบคุณค่ะ